เปล่าคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีจ้ะ โชคดี
สวัสดีจ้า
โชคดีจ้ะ
อ๋อโชคดีเนาะ
อืม
ค่ะโชคดี
เนี่ยถือโอกาส
ก็เลยมาถวายว่าวใช่ไหมคะ
อยู่
จ้า
โอ้ถวายคนละลูกเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะคนละลูก
อืม
ซื้อมาจากไหนเนาะคะว่าวไม่เหมือน
เนี่ย
อ๋อตรงนี้เลยบอกค่ะ
อ๋อของพิทัศน์นะ
เอาตรงนี้เลย
อ๋อ
ที่นี่เลยค่ะ
ที่นี่เลยเนาะ
จะได้
อ๋อพิทัศน์ทำเปลี่ยน
ให้หลวงปู่ด้วย
รูปร่างใหม่
มาประจำ
มาประจำใช่ไหมคะ
อืม
ใช่แล้ววันนี้ก็ซื้อหมากมาถวายปู่
ค่ะ
มาประจำแต่ว่าแอดมินีไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ไม่ได้เจอไม่ได้ช่วงจังหวะ
แบบ บางทีมาไม่ได้จังหวะไง
ค่ะ เดี๋ยวมาใกล้ๆนะจะได้ยินเสียงดังๆ
อืม
โชคดีได้ตัวไหนคะงวดที่ผ่านมา
57 57
57
อืม
ได้จากฝันบอกค่ะ
อันนี้เขาได้97
มาทางนี้ได้ 97
57 กับ 97บนล่างเลยเนาะ
ได้ทั้งบนทั้งบนล่างเลย
ได้ใช่ค่ะ บนล่างเลย
อืม
ได้ไม่เยอะ
ค่ะพอจะว่าได้เนาะค่ะเนาะ
อืม
เพราะว่าถ้าถูกก็จะมาหาหลวงปู่แกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
พอดีได้เนาะก็เลยมา
พอดีได้
ถวายว่าวนะคะ
อยู่
ซื้อหมากไปอุ้ยแม่ชีดีใจเขาบอกไม่มีหมากถวายปู่เลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
ปู่ชอบ ทานหมากฉันหมากเนาะค่ะ งวดนี้เลขในใจได้หรือยังเนาะค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
เราได้แล้วทางนี้ได้แล้ว
เขาได้ได้แล้ว
ส่วนมากจะได้จากฝันหรือว่าจากอะไรคะ
ฝันก่อนที่จะมา
อ๋อค่ะ
ฝันก่อนที่จะมาหาหลวงปู่
ค่ะ
แล้วก็ จำไม่ได้หรอกตอนแรกจำไม่ได้ฝันได้3ตัวจำไม่ได้แต่ว่าจำตัวแรกได้เลย
อืม
จำได้1ตัว
ค่ะ
จำได้แม่น ก็คือเลขนี้ เสร็จแล้วก็พอมาทำบุญ ก็ขอให้มีเลขนี้อยู่
ค่ะ
ก็ได้เลขนี้อีก ที่ไป ตรงไหนนะแม่ที่เขาเรียก วัดใช่ไหม
วัดไพรปะ
วัดไผ่นะคะ
เออวัดไพรวัดใหญ่อะ
อ๋อวัดไพรวัดใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะก็ได้
วัดใหญ่วัดไทย
เลขเดียว ได้เลขเดียวใช่
ได้เลขเดียว
ได้เลขเดียวกันก็คือเลขเนี้ย
ค่ะ
แล้วในใจตัวเองก็มีอยู่2ตัวอยู่แล้วก็เลยเอามาใส่
ค่ะ ได้สามตัว
เลยได้3ตัว
มีตัวไหนบ้างคะ
ก็มีเลขนี
เรามีเลขนี้
้
อ๋อ
ใช่มีเลขนี้
เลขนี้แล้วก็
เลขนี้เนาะ
แล้วก็มีเลขนี้อีกตัวหนึ่ง
เลขนี้อีกตัวหนึ่ง
นะคะแล้วก็มีเลขนี้อีกตัวหนึ่ง
เลขนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ
ใช่
453หรือเปล่าเนาะ
หนึ่ง
ก็คือสีนี้
สี่
แล้วก็มีอันนี้
ห้า
ค่ะ
สาม
ค่ะ453
49
เอ้ย
อุ้ย
นี่
9
โอ้เก้า
9
ใช่แล้วก็
สาม
3
ใช่
ก็เห็นทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็นึกว่า <laughs> สี่กับห้าเอารวมกัน
รวมกัน มีเลขนี้ก่อน
ค่ะมีเลขหนึ่งอะ
แล้วก็มีเลขนี้ตามมา
ค่ะอ๋อเ
แล้วก็ได้เลขนี้
ค่ะ
ป็น493เนาะคุณพี่
ใช่ใช่
493
ใช่ค่ะ
อ๋อเลขในดวงใจเลยเนาะ
เอาไว้ในว่าวก็ได้
ใช่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
จะเขียนเอาไว้ในว่า
ค่ะจะได้จำได้เนาะพี่เนาะค่ะ
ค่ะ
งวดที่แล้วก็คือได้บนได้ล่างกัน
โอ้ได้บนได้ล่างเลยใช่ไหมคะ
งวดที่แล้วได้บนได้ล่าง
ใช่ค่ะ
หมดอีกแล้วน้ำหมึกเขาอะ ตี
เบิกพิทัศน์ปะคะ
ใช่หมึกเนี่ย
อันนี้ ของแม่อยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่แม่ แต่ขึ้นไปของหลวงปู่ก็ได้เลขนี้มาอีก
ขึ้นไปกระท่อม
ขึ้นไหมใช่
ขึ้นไปแล้วปะคะ
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นแล้ว
ก็ได้เลขนี้อีก
โอ้ มาไม่ทันเนาะ
ใช่
จุดธูปปะคะหรือว่ายังไงคะ
เสียงนะ
เสียง
เสี่ยง
เสียงเซียมซีได้เลขนี้อีก
ใช่ ได้เลขนี้อีก
ได้เลขนี้คือสี่เนาะ
ใช่ค่ะได้
ค่ะอืม
ค่ะ
<laughs> ก็เลยเออใช่ตรงกันเลย
มันตรงกันเนาะ ค่ะตรงกันเลย
มั่นใจเนาะมั่นใจตัวนี้นะ
มั่นใจเลยว่าข้างบนไม่มีแน่นอน
ค่ะอืม ค่ะ
ข้างบนต้องมีสี่แน่นอน
<laughs> แน่นอน
ค่ะ ฝันดีด้วยก่อนที่จะมาหาปู่เนาะ
ใช่ค่ะฝัน
ฝันว่ายังไงคะ
โหแบบได้สามตัวตรงอ่ะ เราฝันว่าเหมือนแบบประมาณว่า เราอ่ะ ไปไหนสักที่หนึ่งแล้วที่ตรงนั้นอ่ะขาวสะอาดหมดเลย
ค่ะ
ขาวหมดเลย แล้วก็อยู่ดีๆ ก็ได้ เห็นเลขเนี้ยสามตัวเลยแต่เราจำไม่ได้อีกสองตัวในความฝันแต่จำเลขเนี้ยได้แม่นเลย
ค่ะ อืม
ในฝัน
ค่ะ
ก็เลยบอกนึกอยู่ในใจตอนลุกขึ้นตื่นมาบอกว่า วันรุ่งขึ้นน่ะลูกอะจะมาทำบุญจะมาหาหลวงปู่ ก็ขอให้มีเลขเนี้ยอยู่ ในสถานที่ที่ลูกไปทำในแต่ละที่
ค่ะอืม จ้ะ
ก็ได้หมดได้เลขเนี้ยหมด
ได้ ได้เลขนี้หมดเลยอืม
ใช่ ก็ยังคงอยู่
ค่ะอืมอุ้ย
ปกติแล้วมาต่างถิ่นต่างที่อะไรอย่างเงี้ย
พูดแล้วขนลุกแล้วนะ
จะนอนแล้วไม่ค่อย
ไม่ค่อยฝันเนาะ
หลับ
ค่ะ
ไม่หลับด้วยแล้วก็นอนไม่สบายด้วย
ค่ะ
แต่ครั้งนี้คือแบบหลับสนิทหลับแบบ
อืม
ได้แบบเต็มที่แล้วก็
จ้ะ
รู้สึกดี
ค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็น่าที่จะเป็น นิมิตใหม่ที่ดี
ค่ะ
ค่ะเป็นมิตรหมายที่ดีเนาะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
จ้ะ
ปู่น่าจะให้โชคอีกเนาะ
ส่วนมากนะถ้าจะไปนอนที่อื่นจะแปลกที่เนาะนอนไม่หลับบ้างอะไรบ้างค่ะ
ใช่ใช่ค่ะจะนอนไม่หลับ
อืม
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือหนึ่งเราแปลกที่แปลกทางแล้วเราก็มาไกลด้วย
ค่ะ ค่ะไม่ชินเนาะ
จ้ะ
ไม่ชิน
ค่ะ
แต่นี่คือหลับสบายแบบ ไม่มีอะไรมารบกวนเลย
อืมค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีอีกเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอให้ถูกเรื่อยๆเลยเนาะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
มาด้วยกัน
ชลบุรีอยู่แถวไหนเนาะคุณพี่
ชนบุรี
อยู่เมืองในตัวเมือง
อยู่ อยู่อำเภอ อยู่ในตัวเมืองเลยเหรอ
อยู่ในตัวเมืองเลย
ใช่ค่ะ
อืมอยู่อำเภอเมืองเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะอืม
ก็สามตัวเนาะ
ว่าวสามตัวสีแดงสองสีเหลืองหนึ่งนะคะ
อันนี้ยังเขียนไม่เสร็จ
แต่ว่าทางนี้ยังเขียนไม่เสร็จ
เรายังเขียนไม่เสร็จ
เขียนตัวเลขไว้เลยค่ะคุณพี่
ได้ค่ะได้แป๊บนึง
เผื่อคนอื่นเข้ามาเนาะเขา
ใช่จำไม่ได้เนาะ
มีโชคมีลาภตามคุณพี่ก็ได้บุญอีก
แม้แต่แอดพีก็ยังจำไม่ได้เลยเนี่ย พูดเดี๋ยวนี้ลืมเดี๋ยวนี้แหละ
เป็นการแบ่งปันแนวทางให้ได้บุญอีก
ค่ะใช่ มาแล้วเนาะเลขนำโชคนะคะ
อืม ค่ะ
วันนี้มาเจอ FC ไม่เคยเจอมาบ่อยใช่ไหมคะ
มานานๆมาทีช่วงหลังเนี่ยนานหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าโควิดด้วยนะคะเนาะ
ใช่ตอนนั้นเป็นที
เลขเสียง493สวยมาก
เลขนำโชค
ค่ะ
จากชลบุรีนะคะ เลขนำโชคจากชลบุรี 493
เดี๋ยวค่อยจะไปถวายปู่ด้วยกันเนาะค่ะเนาะ จ้ะเขียนให้เสร็จก่อนนะคะ จะได้ตาม คุณแม่ไป
ส้มถวายตรงนี้หรือจะไปถวายที่บ้าน
ถวายหลวงปู่
ตรงนี้ก็ได้
ไปที่กระท่อมเลยค่ะ
อ๋อถวายเนี่ยถวายคนเขาชื่อส้ม
อ๋อ อ๋อ
แล้วนึกว่าเอาส้มมา
ไม่
ถวาย
ส้มจะถวายบ้านนู่นหรือจะถวายแถวนี้
อ๋อส่วนมากก็จะถวายนู่นค่ะ
ถวายที่กระท่อมเนาะ ถวายที่กระท่อมค่ะ
เมื่อกี้หนูก็ ซื้อ เลขปู่ประทับร่างให้เนี่ย 91มันซื้อเยอะมากเลย91
เดี๋ยวเราจะ ตาม FC มาค่ะ
นะคะ FC แล้วก็คุณน้องนะคะ FC นะคะ
มาจากชลบุรีเนาะ ถวายว่าวปู่ เดี๋ยวเราไปกันค่ะไปดู FC จากชลบุรีนะคะท่านผู้ชมถวายว่าวปู่นะคะ
ก็เดินไปที่กระท่อมค่ะ
สามลูกเนาะ
ไปเดินไปที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่เลยนะคะ
ถวายที่กระท่อมหลวงปู่เลยค่ะ
แล้วก็ฝันดีด้วยนะคะมีตัวเด็ดๆนะคะ อยู่ที่ว่าวนะคะ
โอ้ยวันนี้ก็คนเยอะเต็มกระท่อมเลยวันนี้นะ
เย็นนะยังคนเยอะเลยรอคิวขึ้นไปบนกระท่อมค่ะ
เออรอคิว
รอคิวรอคิว
วันนี้ก็คนเยอะมากนะคะท่านผู้ชมก็ต้องรอคิวกันขึ้นกระท่อมนะคะ นี่นะคะ
มาทางนี้ถวายหลวงปู่ก่อน
นี่นะคะกำลังจะถวายปูนะคะ คนเยอะเลยต้องถวายข้างล่างนะคะ
มาจากที่ไหนเนาะค่ะ บุรีรัมย์มี FC อยู่ท่านหนึ่งนะให้ตัวเลขเข้าเต็มๆเลย3ตัว ยังไม่เห็นมา
สวยไหม
เนี่ยก็เบิ่งเอานี่
สวยค่ะ
เนี่ย
ว่าวสวยมากเลยนะคะ
สวยเนี่ยวาว
ว้าวสวยเลขก็สวย
ตัว นั่นน่ะ
อ๋อคุณพี่ก็บอกให้ดูเลขค่ะคุณแม่
อ๋อให้ดู
อันนี้มาครั้งแรกเลยได้เนี่ย
อ๋อได้ใช่ไหม
นี่ล่าง
ได้
นี่ล่าง
เอานี่ล่างวะคุณพี่
นี่ล่างนั่นบนนั่นนั่น
อืม
งามครับ
มาครั้งแรกได้เลยเนี่ย
ค่ะ
ตัวเนี้ย
เดี๋ยวส่งจากให้ท่านผู้ชมดูกัน
มาบ่อยมาก แรกๆเดือนหวยออกหัวท้ายเดือนที่1วันที่
ไปโชคบ่อย ค่ะ
โอ้นี่
16
ค่ะอืม
วิ่ง
เสาหลวงปู่เลยเนาะ
ไหน
สองเสานะคะ
สองสาวฝั่งนี้สองฝั่งนู้นหนึ่งนะคะ
หนึ่ง ค่ะ
นี่นะคะ มาจากชลบุรีนะคะว่าววันนี้นะคะ เจ้าของมาจากชลบุรีว่าวจากกระท่อมละสังขาร
บูชา
บูชาจาก
บูชาที่นี่เลยเนาะ
ค่ะ แต่เจ้าของว่าวมาจากชลบุรีค่ะ
จะกลับวันนี้เลยบอกคะหรือว่ายังไงคะ
ค้างคืนนึงค่ะ
อ๋อครั้งหนึ่ง
เอาค้างคืนอีก
ใช่ค่ะใช่
พรุ่งนี้ค่อยเดินทาง
ใช่ค่ะ
พักผ่อนก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปเลยอาจจะง่วงนอน
นี่แหละ
ใช่ใช่
เหนื่อยมากเพราะ
ขับเองหรือเปล่าคะ
ไกลเลย
คือใช่ค่ะขับกันเองค่ะมากันเอง
อ๋อขับเองด้วยทะเบียนรถอะไรเนาะค่ะ
อืม
คือหนูจะบอกว่ามันตรงมากเลยทะเบียนรถก็คืออันนี้
ค่ะ อืมค่ะ
เนี่ยค่ะ
ออกนะ
ว้า
2493โอ้ขนลุกเลยอ่ะ
ทะเบียนรถนะออกนะทุกครั้งอ่ะที่มา
ขน
ค่ะ
ดูแอดขนลุกเลยค่ะ
ใช่ใช่ขนลุกเลย
เนี่ย
จะบอกว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะตรงกันกับ
ค่ะ ค่ะ
รถของตัวเองก็เลย
โอ้
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เราไม่ได้คิดด้วย
ค่ะ
24ก็โอ่งนี้
ตรงโอ่งน้ำด้วย
ใช่ค่ะ
โอ่งนี้ 42
ค่ะ
2442
คนนั้นก็บอกว่าล่างล่างล่างผู้ชาย
อ๋อพี่ผู้ชายเมื่อกี้นะ
เขาชี้บอกดูนี่ล่างก็ว่าอย่างนี้
ค่ะ อันนี้คือทะเบียนรถที่มาเราไม่ได้ไปแค่ไม่ได้มาแค่หลวงปู่เราก็ไปทำบุญที่วัดที่อุบลมาก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็อันนี้ของงวดที่แล้วที่บอกว่า
ที่บอกว่าเฉียดไปแต้มหนึ่ง
เฉียดแต้มเดียว
เฉียดแต้มเดียวจะได้
สามตัวตรง
รางวัลใหญ่บอกเอาสามตัวตรง
ใช่ค่ะ
จ้ะ
นะคะ
งวดที่แล้ว
ค่ะ
โอ้เนาะเฉียดแต้ม
497
ใช่ค่ะ
497
เฉียดแต้มเดียวบ่
ใช่ค่ะ
ต้อง
มันออก 597
597
597
ใช่
อืม
โอเคค่ะ
งวดที่ผ่านมาสดๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะของงวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
โอ้ย
ค่ะจะได้สองตัวเนาะบนล่างเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะได้สองตัวบนล่าง
อืม
อืม
แต่เกือบแตกสามตัว
ค่ะเกือบแตกสามตัว
อันนี้คือความฝันด้วยความ
ค่ะ
จ้ะ
ฝันของตัวเอง
อืม
ความฝันเนาะ
จ้ะ
ใช่ค่ะอันเนี้ย
ได้จากความฝันนะคะ
ค่ะ
งวดนี้ไม่พลาดนะคะงวดนี้อย่าลืมตาม น้องส้มเนาะเรียกน้อง
ค่ะ
ค่ะใช่
ส้มหรือว่าน้อง
เอาขอเบอร์โทรน้องไว้ดีกว่าเนาะเผื่อน้อง
ขอ ว่า
อันนี้
ฝันดี
จ้ะน้องส้มนะคะ
อันนี้ที่ซื้อมันก็ไปออกล่าง 816
โอ
ใช่ใช่ค่ะ
้
ใช่
นี่สามตัวหน้าหรือหลัง
ได้ด้วยใช่ไหม
จะคืออันเนี้ยจริงๆอ่ะเราซื้อหกประตูแต่เราซื้อแต่
ค่ะ
อืม
บนอย่างเดียว
ค่ะ
โอ้ไม่ได้ซื้อล่าง
ใช่ไม่ได้ซื้อล่างก็เลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อืม โอ้เสียดาย
ค่ะ
ไม่งั้นก็คืองวดที่เราจะสามตัวตรงแล้วก็สามตัวล่างแล้วก็
ค่ะ
สองตัวบนสองตัวล่าง
อืมเสียดายนะ
ได้หมด
อืม
แต่ว่า เหมือน
ดี
เหมือน
ดี
ดวงยังไม่ถึงก็เลยมาหา
ค่ะ
ค่ะ
หลวงปู่กัน
ค่ะ
มางวดนี้แหละดวงถึงแล้วงวดนี้
ดี ไม่รู้ล็อกอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อยู่
ไม่หลุดแม่หนูผูกไว้อย่างนี้เนี่ยหนูคล้องเอาไว้แล้ว
จ้ะขอบคุณขอบคุณมากนะคะ
งวดนี้ ไม่พลาดนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอให้โชคดี
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ไปตลอดเลยนะคะเรื่อยๆเลยนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คะขอให้ปู่ตามไปเข้าฝันด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภตลอดเลยทั้งปีเลยนะคะ
FC นะคะ ค่ะเดินทางมาไกลด้วยนะคะปู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สาธุเลยค่ะทะเบียนแล้วไม่งั้นไปบ้าน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้า
ขอเบอร์โทรขอเบอร์โทรน้องไว้
ค่ะ
ไป
นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นว่าวจากชลบุรีนะคะ คือผู้โชคดีจากชลบุรีนะคะ วันนี้มาถวายว่าว3ว่าวนะคะ3ลูกนะคะ แล้วก็มีตัวเลขให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมมีตัวเลขความฝันนะคะ แล้วก็ได้เขียนไว้ที่ว่าวด้วยนะคะ ก็นำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม FC ได้นำไป พิจารณาดูนะคะนำไปเสี่ยงโชคดูนะคะสำหรับแนวทางของผู้โชคดีจากชลบุรีนะคะ ก็คือตัวเลขความฝันนะคะ493นะคะ493นะคะ แล้วก็ ทะเบียนรถของผู้โชคดีเมื่อกี้นะคะ คือ2493นะคะ คือบังเอิญมากๆเลยนะคะ ไปตรงกับทะเบียนรถและก็ความฝันนะคะเลขความฝันไปตรงกับทะเบียนรถนะคะ2493นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะสรุปตัวเลข ให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขของผู้โชคดีจากชลบุรีนะคะ น้องส้มนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมจะมาสรุปตัวเลขของผู้โชคดีจากชลบุรีนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็โชคดีนะคะ ได้ บนล่างแล้วก็เกือบจะได้3ตัวตรงนะคะ ท่านผู้ชม แต่ก็โชคดีมาตลอดนะคะ ผู้โชคดีท่านนี้ก็มาหาหลวงปู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็มาถวายว่าวนะคะ แล้วก็ มีตัวเลขเอามาฝากให้กับท่านผู้ชมนะคะ คือเลขความฝันนะคะ เลขความฝันที่ฝันได้ก็493นะคะ493ส่วนทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถของผู้โชคดีจากชลบุรีนะคะ2493ก็ไปตรงกับ ตัวเลขความฝันนะคะ2493นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปตัดเล่นนะคะ สำหรับ ทะเบียนรถและก็เลขความฝันนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนำมาแบ่งปันให้นะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จงโชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ